โอเคก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Zone โฟร์ Extreme ท่านนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมตัวละคร มิสเตอร์ดูเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาเปิดไข่นะผม Happy Egg นะครับผมไข่ Happy Egg ตอนนี้ก็อัปเดตมาใหม่นะครับผมมีของเข้ามาใหม่นะผมเป็นสามส่วนของอินเดียนะครับผมนี่ Indian นะผม Indian อินเดียนะผมก็เดี๋ยวเรามาเปิดหากันนะผมผมจะเปิดทั้งหมดสี่ตัวนะครับผมจะมีประมาณสี่สิบห้าฟองนี่แหละโอเคเดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดูนะครับผมโอเค อ่ะฟองแรกเลยครับผมฟองแรกเลยนะ ปุ๊บ โอ้โหใบบวก มันต้องได้หรอวะใบบวกอีกแล้ว ก็ โอ้โห skill ไปนะครับผม เฮ้ยหลังบีบอยโอ้ไม่มีราคาแล้วครับพวกนี้ไปต่อเลยครับผมโอ้โหสุ่มลูกแก้ว ของ skill อีกแล้ว เฮ้ยหรือว่าเอ้ยกันแตกหรือว่าเราต้องเปิดรัวๆเลยวะ เฮ้ย artist หลัง art เอ้ยไม่ใช่หลังดิ เรียกอะไรประดับหรือเปล่า ไปกันต่อฮะกันแตกอีกแล้วฮะ โอ้โหกล่อง skill มันจะมีอะไรดีๆออกมามั่งวะขอแตกหน่อยดีของใหม่อ่ะเออปุ๊บ ปุ๊บโอ้โหสอง ปุ๊บกันแตกหนึ่ง ใบบวกอีกแล้วโอ้โหใบบวกใบบวกออกเยอะมากเลยนะเออเฮ้ยอันนี้กล่องอะไรกล่อง อี พี ไปกันต่อ ไปกันต่อ มาสักอันหน่อยดี ไปกันต่อโอ้โหไม่มาเลยว่ะ ไปกันต่อโอ้โหเลทนี้ออกยากอยู่นะโอเคเดี๋ยวผมไปอีกจอหนึ่งแล้วกันนะครับผม มาตอนนี้เราก็มาอยู่อีกจอแล้วนะผมมามาดูว่าเราจะได้หรือเปล่านี่วันนี้จอนี้มีเก้า เก้าฟองนะไป มาสักตัวแล้วหวะ เออต้องมาสักตัวแล้วหวะ เอ้ากดผิดอ๋อไปไหนแล้ว ไปไหนแล้วอยู่นี่อยู่นี่ เฮ้ยโอ้โหนึกตกใจหมดอือหือไม่มีราคานะพวกเนี้ยโอ้ มาหรือเปล่าวะกันแตก กันแตกอีกแล้ว ไม่เอาเฮ้ยโอ้โห ไม่มันไม่มีราคาแล้วเว้ยพวกเนี้ยแหวน แหวนอะไรแหวนฟินิก กันแตก มาแตกมาสักอันนี่หวะของใหม่อ่ะเขาเฉิดเขาฉายหน่อยดีโอ้โหหมดโอเคครับผมไปอีกจอหนึ่งนะครับผม มาจอนี้มีหกฟองนะครับผมจอนี้มีหกฟอง ไปกันต่อ ไปกันต่อ แล้วก็ไปกันต่อโอ้โห ไปกันต่อไม่มาเลยวะ อีกสองฟอง skill อีกแล้ว ไอโอ้โหได้สอง โอเคครับผมเดี๋ยวผม กลับไปจอหลักนะครับผมเดี๋ยวผมไปสลับจอแป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวไปเข้า ไอ ดี อีกตัวหนึ่งก่อนนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ผมก็มาอีกจอสุดท้ายนะครับผมมาดูว่าอีกเก้าฟองผมจะได้หรือเปล่าสำหรับของใหม่อินเดีย Indian นะผมจะมีหลังประดับแล้วก็เอ่อ อะไรนะหลังประดับแล้วก็แหวนนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผิดอันนะผิดอันนะไม่ใช่ ท้ายผิดอันนะไป ปุ๊บ โอ้โห เราเปิดพร้อมกันเลยไหม แปดใบ เฮ้ย ไม่เอาดีกว่า เปิดทีละใบ ไป โอ้โห นี่ดี โอ้โห skill โอ้โห ไอหลอดดูด อี พี เฮ้ย โห แหวน อันนี้ไม่ ราคามัน ราคามันลงแล้วอะ เออ ของ meta เก่า ของใหม่มาดิ สองฟองมาดิ มาดิ สักอันนี้ มาดิ สักอันดิ โอ้โห ไม่มาว่ะ ไม่มาเลยครับท่านผู้ชม โอเคครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม ก็มีของอัปเดตมาใหม่เยอะแยะนะครับผม วันนี้ก็ อืม ไม่ได้นะครับผม ไม่ได้ของดีนะ ก็ได้ใบบวกอะไรเยอะแยะอยู่นะครับผม ก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้นะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย